Chestnuts roasting on an open fire.
สวัสดีค่ะทุกคน อย่างแรกก็ Merry Christmas ทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำคลิป What I Got for Christmas นะคะ คือแบบไม่ได้ทำคลิปนั่งพูดมานานแล้ว เพราะว่ายุ่งมากจริงๆ แต่ว่าคลิปนี้คือไม่ทำไม่ได้ทุกคนมันเจ๋งมาก คือเราได้ของขวัญเยอะมากแบบ ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดเนี้ย แบบอึ้งอึ้งมากจริงๆ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะคริสต์มาสใช่ไหมแล้วก็ตื่นมาเปิดของขวัญประมาณ 3 ชั่วโมงอะทุกคนก็จะมีแบบถุงใหญ่ยักษ์เลยที่เขียนว่า from Santa นะคะ ทุกคนก็จะแบบมาตอน Christmas Eve คืออันเนี้ยเราแบบยัดรวมๆกันเพราะมันเยอะมากจริงๆเดี๋ยวจะมานับรวมว่าทั้งหมดมีกี่ชิ้น ทายกันด้วยนะว่าทั้งหมดมีกี่ชิ้นเดี๋ยวแบบจะเฉลยตอนท้ายคลิป นี่อย่างแรก อันนี้จะเป็นของที่อยู่ใน stocking นะคะ ทุกคนก็คือแบบถุงเท้าอะ่ะ ก็จะเป็นพวกชิ้นเล็กๆที่เขาจะแบบเอิมใส่ตอน Christmas Eve อย่างแรกเอาแบบของเริ่มจากของเล็กๆก่อนละกันนะ อย่างแรกเป็นช็อกโกแลตมัชเมลโล่นะคะนี่ต่อไปแปรงสีฟัน แบบเป็นของที่ได้ใช้จริง ต่อไปเป็นโลชั่นของ Bath and Body Works นะคะเอิมกลิ่น Warm Vanilla Sugar คือแบบโพรู้ว่าเราชอบกลิ่นวานิลามากทุกคนแบบสบู่อาบน้ำเครื่องใช้ส่วนตัวอะไรเราเป็นกลิ่นวานิลาหมดเลยโพก็เลยแบบซื้อโลชั่นกลิ่นวานิลามาให้น่ารักมาก ต่อไปอันนี้เป็นแบบปากกากับ Post-it ลาย snowman น่ารักปะเป็นแบบคุกกี้ลายแบบคริสต์มาสลิปมันลิปกลอสพูดใหม่ลิปกลอสเราอาจจะไปเร็วนิดนึงนะ เพราะว่ามันเยอะมากไม่อยากให้คลิปแบบครึ่งชั่วโมง ต่อไปเป็นช้อนแบบ hot chocolate แต่ทุกคนคือแบบเป็นนมร้อนใช่ไหมพอใส่ลงไปอ่ะ ก็จะละลายกลายเป็น hot chocolate น่ากินมากอะอยากลองมาก อันนี้เป็นช็อกโกแลตรูปเงิน น่ารักไหมมีซานต้าตรงกลางด้วย อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะลอตเตอรี่เขาซื้อมาให้เล่นสนุกสนุกแบบขูดแล้วก็ดูว่าแบบเออถูกไหมอะไรอย่างนี้ ต่อไปเอ่มยาทาเล็บสีแดงคริสต์มาสมาก กับที่ต่อไปเรียกว่าอะไร nail file อ่ะตอนนี้เล็บก็paint เป็นสีแดงนะคะทุกคนต้อนรับคริสต์มาสคือแบบไม่ได้ทำเล็บเลยเพราะว่าเล่นบาสแล้วแบบเคยทำเล็บแล้วเล็บฉีกคือเจ็บมากก็เลยเข็ดและก็เลยทาสีแดงปกติ แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้แบบตอนแรกนึกว่าเป็น ornaments แบบเครื่องประดับต้นคริสต์มาสใช่ไหม แต่แบบมันไม่ใช่ทุกคน นี่โหอันนี้แบบชอบมาก ดู สวยมากแบบนี่เห็นแล้วแบบ ช็อกเพราะว่าชอบมากแบบเราชอบใส่ต่างหูอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะเห็นป่ะแล้วแบบมีหลายสีมากแล้วมันก็ปิด แล้วก็ห้อยเป็น ornament ได้ เจ๋งมากชอบ นี่จะบอกก่อน อันนี้หมวกอะได้มาจากปาร์ตี้วันคริสต์มาสนะคะ แบบจับฉลากแล้วได้หมวกพอดีก็ยังไม่มีเลยโชคดีมาก แล้วก็อันนี้เป็นแบบชุดนอนคริสต์มาสที่จะใช้แบบ match กันวันคริสต์มาสอีฟนะ แล้วก็ใส่ตอนเปิดของขวัญด้วย โอเคหมดแล้วกับถุงแรก เป็นของที่อยู่ใน stocking นะคะ ต่อไปอันนี้ก่อนละกัน อันนี้จากบรูคนะคะ คือญาติ host ที่เราเคยเจอเขาก็เลยซื้ออันนี้มาให้ด้วย เนี่ยถุงเนี่ยเขาให้หมดเลยทั้งหมดนี้เลย แบบเขาให้ของขวัญกันเยอะมากจริง โอ้น่ารักมากเป็น slipper ไว้ใส่ในบ้าน คือข้างในมันนุ่มมากทุกคนแบบช่วงอากาศหนาวๆใช่ไหมก็ใส่ถุงเท้าแล้วก็ใส่เนี่ย นุ่มมาก oh my god ชอบมากไอถุงเท้าเป็นแบบถุงเท้านุ่มๆเลย คือที่นี่จะใส่ถุงเท้ากันทุกวันแล้วก็ใส่แบบถุงเท้านุ่มๆเพราะว่ามันหนาว นี่กด search นะคะ เป็นแบบ puzzle เขาเห็นเราอ่านหนังสือเยอะเขาก็เลยบอกว่าเออเอาไว้พักสมอง แต่ก็ไม่รู้จะพักสมองนะไม่เครียดกว่าเดิมนะ แต่ก็นั่นแหละน่ารักดีเป็นแว่นกันแดดคือแบบ เราเป็นคนที่เรื่องมากเรื่องแว่นกันแดดมากเพราะเราหน้าเล็กอะใส่อะไรแล้วมันไม่ค่อยเข้าอะก็เลยเรื่องมากมากแล้วเขาซื้อเนี่ยแบบใส่แล้วชอบพอดีเลยดูดิมันแบบพอดีกับหน้าเราแล้วก็สวยมากแล้วก็สีแบบถูกใจมาก คือแบบไม่เคยเจอแว่นกันแดดที่ใส่ถูกใจมาก่อนคราวที่แล้วคือไปร้านแล้วก็แบบเออจิ้มจิ้มแล้วก็ซื้อเลยเพราะแบบแดดแรงมากวันนั้นไปทะเลแล้วแบบตาอยู่เงี้ยก็แบบเออซื้อก็ได้อะไรก็ได้ใส่ได้ก็พอ แต่นี่คือได้อันถูกใจก็ดีใจมากป้องกันแสง UV ด้วย โอเคเก็บก่อน เราใช้ยางแบบนี้เยอะเขาเลยซื้อให้ละลายแบบน่ารักมากอะลายแบบเห็นปะน่ารักไม่ไหวอะชอบมากนี่คือใช้แน่นอนลายถูกใจมาก โอเคต่อไปเป็นลิปมันเขาเห็นแล้วแบบปากแห้งบ่อยไง แล้วแบบเป็นกลิ่นลูกอมด้วย น่ารัก ทั้งหมดนี้คือของบรูคหมดเลยนะ นี่เป็นดินสอกับเส้นสอนี่ดินสอกดเขาเห็นเราแบบชอบอ่านหนังสือเรียนเยอะ แล้วช่วงที่เขามาเรากิน protein shake บ่อย เขาก็เลยซื้อขวด protein shake มาให้ น่ารักมากทุกคนเขาใส่ใจมากเลยอะทุกคน โอเคผ่านไปกับถุงที่สองจากบรูคนะคะ เดี๋ยวเราจะนับทั้งหมดว่ามีกี่ชิ้น ทุกคนทายกันด้วยนะว่าทั้งหมดมีกี่ชิ้น ใครทายถูกให้อะไรดี ใครทายถูกไม่รู้อะเดี๋ยวคิดก่อนละกันใครอยากได้อะไรก็คอมเมนต์กันมานะทุกคน ต่อไปอันนี้จาก host นะคะ จากซานต้า <laughs> ก็คือ host นั่นแหละแต่ว่าเขาใส่แบบถุงมาจากซานต้ามาให้ โอเคต่อไป กระเป๋าคือเขาแบบเห็นแล้วชอบสะพายใช้กระเป๋าสะพายอย่างนี้ แล้วแบบสีนี้คือถูกใจมากอะชอบสีมากแล้วก็มีแบบ detail ต่างๆ เป็นอะไรที่เราใช้แน่นอน น่ารัก เป็นแบบที่คาดผมเวลาแต่งหน้าล้างหน้าอะไร นี้ ลายแบบน่ารักมาก พอเขาเห็นผ้าปิดตาลายยูนิคอร์นของเราไง แบบสไตล์เดียวกัน ต่อไปโอ้โหอันนี้ชอบมาก เป็นชุดนอนลายมิกกี้เมาส์เป็นแบบโอ้โหจากดิสนีย์เลยดูดิ น่ารักมากคือเขา เห็นเราชอบดิสนีย์มากเขาก็เลยซื้อนี้ให้แล้วมันนุ่มมากทุกคนแล้วแบบชุดนอนเรามีแต่บางๆ แต่ช่วงนี้มันหนาวเลยอันนี้ก็คือใช้แน่นอน100%น่ารักมากชอบ thank you <laughs> ต่อไปอะไรดี อันนี้ละกัน cleanser นะคะ เพราะว่าcleanser เราจะหมดแล้วโค้ดก็เห็นพอดีก็เลยซื้อมาให้ด้วย คือทุกคนเราเริ่มจากของชิ้นแบบเล็กๆก่อนละกันนะ ค่อยไปชิ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ต่อไปเป็น eyeshadow ของ Sephora นะคะ เป็น Holiday Set คือสีอะถูกใจเรามากโค้ดบอกว่าแบบเออเนี่ย สีนี้นี่น่าจะชอบแบบ base เป็นสีที่แบบใช้ได้ทุกวัน นี่ อ่ะ เปิดให้ดู <laughs> นี่ ดูดิ สีแบบสวยมากอะเป็นสีที่เราใช้เลยและ eyeshadow คือตอนนี้อยากซื้อเพิ่มอยู่พอดี ก็เก๋คือแนะนำนะคะ ทุกคนที่จะมาก็ฝึก skill แต่งหน้าไว้จะได้ไม่ต้องไปร้านแต่งหน้าเพราะว่ามันแพง แบบเพื่อนเราไปแต่งหน้าทำผมประมาณ 200 ดอลลาร์อะแต่ว่านี่แต่งหน้าทำผมเองได้ก็เลยทำเองก็ประหยัดไปตั้ง 6,000 กว่าบาทเนี่ยคิดดูต้องเสียตั้งกี่ครั้ง ถ้าทำเองได้ก็แนะนำให้แต่งหน้าเองเนาะเป็น skill ที่ควรมีไว้ที่นี่ เพราะว่าไปปาร์ตี้อะไรอย่างนี้บ่อยก็แต่งหน้าบ่อย นี่เป็นสกินแคร์ เป็นแบบครีมทาหน้า แมสแล้วก็อันนี้เป็นที่ล้างหน้า คือที่เห็นแบบโฆษณากันของ Foreo แต่นี้ไม่รู้ของอะไร แต่ว่าแบบเป็นที่ ล้างหน้า ต่อไป อันนี้ของญาติโฮสน่ารักมากเขาทำแก้วมาให้อ่ะ แบบ เขียนว่านีน่าเขาถามว่าเราชอบสัตว์น้ำอะไรเราบอกว่าชอบ angel fish เขาก็เลยเนี่ยเห็นปะแล้วก็แบบมี glitter sparkle คือเราไม่มีแก้วเป็นของตัวเองเลยทุกคนเราใช้แก้วเขาตลอด ก็มีแก้วแล้ว เย่ customize เลย ต่อไปเป็นกระโปรงต่อไปหมวดเสื้อผ้าบ้างเป็นกระโปรงจาก Hollister นะคะ คือแบบไปช้อปปิ้งกับโพสวัน Black Friday แล้วเขาเห็นแล้วแบบเออมองมองอยู่ตอนแรกก็กะซื้อแล้วแต่ก็แบบเออยังละกันซื้อเยอะแหละเขาก็เลยจัดมาให้เลยจ้ากระโปรงหนังน่ารักมาก คือเราใส่แน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์อันอื่นให้ดู นี่ต่อไปเป็นเสื้อ น่ารักแบบนุ่มมาก แล้วก็เป็นแขนยาว คือเราต้องการเสื้อแขนยาวมาก เพราะเราไม่ค่อยมีเสื้ออุ่นๆเท่าไหร่ แล้วก็มี detail เป็นโบข้างๆอย่างนี้ แล้วก็มีถุงมือด้วยอ่ะดู แบบสีเข้ากันกับกระโปรงนี่ โอ้โห เป็นชุดได้เลยจ้า แล้วก็ต่อไปเป็นสเวตเชิ้ตนะคะทุกคนสีชมพูคือเราชอบสีแบบโทนเนี่ยเขาก็รู้เขาก็ซื้อให้โทนนี้แล้วก็ถูกใจมาก นี่สเวตเชิ้ตเสื้อแขนยาวเอาไปใส่ไปโรงเรียนได้ต่างหู เราชอบแบบสไตล์นี้ นี่เดี๋ยวจะโชว์ต่างหูให้ดูทุกคน เห็นปะเซนต้ากับต้นคริสต์มาส เย่โอเค ต่อไปเป็นถุง อันนี้ถุงนี้ญาติ host ให้เหมือนกัน แต่แบบญาติคนนี้เราไม่เคยเจอเขาก็ซื้อมาให้อ่ะ แบบเหมือนเราเป็นลูก host เลยอ่ะ นี่แบบเป็นลาย เห็นแล้วนึกถึง Frozen เลยอะแบบลายน่ารักมาก ถุงมือนะคะ ต่อไปเป็นถุงเท้าสี rainbow น่ารักมาก โอเค ต่อโอ้โห ต่อไปอันนี้น่ารักมาก ตุ๊กตามูส เขามาจากเวอร์มอนต์แล้วก็มีมูสเยอะ ต่อไป Amazon Gift Card ทุกคน 25 ดอลประมาณ เท่าไหร่อ่ะ1,000เกือบพัน น่ารักมาก แล้วก็มีการ์ดนีน่า Best Wishes ต่อไปสุดท้ายสมุดโน้ต เป็นโน้ตบุ๊ก เย่แล้วต่อไปถุงไหนดี เอาถุงนี้ละกัน อันนี้จากโอลิเวียนะคะ คือ host sister ของเราเอง อันแรกที่ขูดเล็บที่ตะไบเล็บ เกี่ยวกับเครื่องทำสวยต่างๆนั่นแหละ แล้วก็อันนี้เป็นของที่แบบดีใจมาก เพราะว่าเราอะใครตามดูไปตามดูคลิปเก่าๆได้จะมีพูดถึงเหรียญอยู่ ที่เราบอกว่าแบบเหรียญที่นี่เจ๋งมากเพราะว่าแต่ละรัฐจะมีแบบเหรียญของตัวเอง แล้วก็จะมีลายมีประวัติแบบของเอกลักษณ์แต่ละรัฐเลย แล้วก็แบบตรงกับที่เราเรียน history พอดีแล้วก็เลยบอกน้องว่าเออก่อนกลับอะเราจะเก็บเหรียญทุก state ให้ได้ เขาก็เลยซื้อแบบสมุดเก็บสะสมเหรียญมาให้ทุกคนแล้วเขาก็เริ่มทำให้แล้วคือมันต้องเก็บตามปีอะไรอย่างงี้ด้วย คือเราดีใจมากแล้วมันก็ไปเก็บเป็นแบบเล่มเล็กๆ บางๆเบาๆพกกลับบ้านได้ง่าย ก็คือชอบมากอันนี้ ต่อไปถุงนี้คือของ host sis หมดเลยนะของโอลิเวียหมดเลย นี่ อันนี้เป็น scrapbook ดูอ่ะ แต่ไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคน scrapbook เราก็กะจะทำอยู่แล้วว่าแบบ exchange year เริ่มตั้งแต่แบบเออมา land ที่นี่เจอน้องครั้งแรกเทศกาลต่างๆอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบน่าสนใจมากเดี๋ยวกะจะแบบเอาไปโชว์ให้เพื่อนดูคนอื่นดูเดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะมารีวิวนะคะทุกคน แล้วก็มีพวกของตกแต่งต่างๆ เนี่ย มีพวกกระดาษสีต่างๆ เอาไว้ตกแต่ง scrapbook นะ แล้วก็พวกของตกแต่งอะ เออ อันนี้ก็มีแบบหลายสีเลย แล้วก็มีดินสอสีจากแบบ from Thailand ด้วย made in Thailand เป็นดินสอสีย้อมผ้าย้อมเรียกว่าอะไรสีคราม จากประเทศไทยเลยทุกคน เราชอบความใส่ใจของเขาอ่ะอันนี้เป็นของที่แบบมีความหมายมากอะเทปก่อนละกัน เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นของตกแต่ง scrapbook อะแต่นี่คือที่ชอบที่สุดก็คือรูป
ปริ้นมาให้แบบเป็นปึกเลยตั้งแต่เรามาถึงที่นี่ นี่ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเทศกาลต่างๆอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ตอนเพิ่งไปเที่ยวมา นี่ไปถ่ายรูปกับซานต้า ที่ light show ก่อนขึ้นเครื่อง ที่ดิสนีย์ <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะมีเราเล่นบาส อ่ะชุดจ้ะ ตอนไปกินอาหารไทย นี่ก็ไปเที่ยวเหมือนกัน เป็น Elf in the Shelf วันแรก Elf on the Shelf คือเหมือนแบบเอลฟ์อะก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ แต่ว่าแบบมีกฎก็คือห้ามจับ เพราะว่ามันได้พลังมาจากซานต้าใช่ไหม มันก็จะแบบเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆรอบบ้านทุกคน ถ้าเราจับเมื่อไหร่มันจะหมดพลังเพราะฉะนั้นห้ามจับเด็ดขาด แล้วทุกวันมันก็จะเอาของขวัญมาให้ อันนี้เป็นวันแรก เขาให้ตั๋วไป Chinese Lantern Festival วันปีใหม่เป็นแบบโชว์ไฟ ที่ดิสนีย์เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูเร็วๆนะ
อันนี้คือที่ Biltmore ที่เพิ่งไปเที่ยวมา อันนี้วันแรกไปโรงเรียน อันนี้ไปที่ทะเลสาบ อันนี้ตอนไปค่ายครั้งแรกอาทิตย์แรกที่เรามาเลย อันนี้ตอนไปปาร์ตี้คริสต์มาส Homecoming ที่เราถ่ายกับเพื่อน อันนี้ก็เซลฟี่วันคริสต์มาสมั้งจำไม่ได้แหละ อันนี้วัน Thanksgiving มีอาหารเต็มไปหมดเลย อันนี้จัดต้นคริสต์มาสครั้งแรกฮาโลวีนเราเอาเราฟักทองมาใส่คือ
คืออันเนี้ยของ Victoria's Secret Pink คือเราไปช้อปปิ้งกับโพสเหมือนกันวันนั้น แต่เขาไม่ได้ซื้อวันนั้นเขาแบบจ้องๆอยู่แต่ว่ามันแพงอะแล้วก็เกรงใจ อันนี้ประมาณ 60 ดอลอะ2,000 กว่าบาทอะซึ่งก็แบบแพง สำหรับชุดนอน เสื้อแขนยาวสีดำ oversize ข้างหลังเขียนว่า Love Pink นะคะ แล้วก็เป็นเลกกิ้ง คือเราชอบใส่เลกกิ้งของ Pink มาก มีหลายตัวมากโพสก็เห็นก็เลยซื้อมาให้ ก็มีdetail ตรงนี้เขียนว่า Pink เย้ น่ารักมากชอบไอ้ Crocs โพสก็เลยจัดมาให้เลยจ้ะ สีม่วง lilac สีที่เราชอบแบบชอบมากคลั่งรักมากสีนี้กับสีชมพู ดู <laughs> ร่วง นี่ข้างในเห็นปะมันจะแบบเป็นนุ่มๆอย่างเงี้ย
น่ารักมากเลยอ่ะ เราใส่ไปแน่ คือที่นั่นทุกคนใส่ของมาเลย เนี่ยเดี๋ยวเราจะแบบมีของตกแต่งงอกมาแน่นอน ไม่มีรองเท้า winter boot โฮสก็เลยจัดมาให้สแตนต้าก็เลยจัดมาให้ <laughs> นี่สีดำคราวนี้ไปลองไซส์มาแล้ว มี detail ตรงนี้เป็นแบบนุ่มมากอ่ะ ข้างในนุ่มมาก นี่นะคะ เห็นปะอย่างที่บอกว่าเราชอบสีอะไรอย่างงี้แล้วมีความ glitter เห็นไหมคือแบบโพสก็รู้แหละว่าเราชอบสีอะไรอย่างงี้คือเราไม่เคยบอกเลยนะ โอ้โหอันนี้น่ารักมากทุกคนอะ โชว์ให้ดู เป็น beanie กับผ้าพันคอนุ่มมาก แล้วสีแบบถูกใจมากอะโคตรชอบ ต่อไปเป็นอันนี้ได้มาจาก งานปาร์ตี้คริสต์มาสเป็นหนังสือ coloring book ของ Harry Potter ต่อไป โอ้โห อันนี้เป็นของขวัญที่เลอค่าที่สุดแล้ว หนังสือ SAT Prep อันนี้คือ เรายิ้มเลยอะ
อะไรที่เราดีใจมากที่ได้ เพราะว่าเราโอ้โห แต่ว่าหนามากทุกคนดู คือเราอะเตรียมสอบ SAT อยู่แล้ว host ก็รู้แหละ เขาก็เลยซื้อมาให้แล้วเราชอบเราแบบอยากอ่านอยากได้อันนี้มานานมาก เพราะมันมีประโยชน์มาก คือได้อะไรที่แบบเกี่ยวกับความรู้แล้วเราจะดีใจมาก ไม่รู้ทำไมแบบ happy มาก ต่อไปเป็นจิ๊กซอว์ตารางธาตุทุกคนอันนี้ก็ happy ถึง ตารางธาตุทั้งหมดคือจำได้อยู่ในหัวแล้วแต่ก็ happy อยู่ดีอะมันน่ารักอะแบบเดี๋ยวทำเสร็จอาจจะใส่กรอบแล้วก็แบบเก็บกลับบ้านเอากลับบ้านเลย เพราะว่าน่ารักอะคิดดูดิถ้ามีกรอบตารางธาตุอยู่ที่บ้านคือเราคง happy มากแล้วมันแบบ ลายน่ารักอะเออ
แบบ น่าจะหมดแล้วของขวัญที่ได้จากโค้ชกับโอลิเวีย ต่อไปเป็นของขวัญที่ได้จากเพื่อนละกันนะ อย่างแรกเลยอันนี้ นี้เป็น Secret Santa ที่กับเพื่อนนักเรียนแลกเปลี่ยน อันนี้คืออย่างแรก หนีบผมน่ารักมาก เห็นปะ แล้วแบบสีอะอย่างที่บอกชอบสีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็ ชอบจ้ะ อันนี้ก็ เป็นพวกสครับอะไรพวกนี้ลาเวนเดอร์ อย่างที่บอกว่าชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็ชอบจ้ะ ชอบอยู่แล้วจ้ะ ต่อไปเป็นอันนี้เป็นขนมของเยอรมันที่แบบกินตอนคริสต์มาส อันนี้ลาร่าทำให้ มันจะเป็นแบบแอลมอนด์เคลือบน้ำตาลไม่ไหม้แต่มันจะมีกลิ่นแบบ ไม่รู้อะกลิ่นแบบคริสต์มาสอะเอออธิบายไม่ถูก ชิมแป๊บ ต่อไป พวกนี้ได้มาจากลาร่าเหมือนกัน อันแรกคือน้ำหอมกลิ่น Winter Candy Apple นะคะ หืม หอมมากกลิ่นแบบเหมือนสปา หอมมากก็ใช้แน่นอน Merry Christmas แล้วก็น้องเพนกวิน อันนี้จาก ลาร่าเหมือนกัน เป็นของตกแต่งต้นคริสต์มาสเนาะ นี่ ต่อไป โห อันนี้กลิ่นนี้ชอบที่สุดแล้วตั้งแต่ได้มา เป็นกลิ่น Pecan Waffle นะคะ คือเป็นโลชั่น แต่แบบ กลิ่นหอมมากเหมือนคัสตาร์ดอะ feel เหมือนแบบทาร์ตไข่ ไม่ใช่เหมือนทาร์ตไข่ <laughs> เหมือนคัสตาร์ด หอมมากทุกคนหอมมาก เป็นขนม กับ Spice Apple Cider นะคะ กับขนม tinsel ต่างๆ ของตกแต่งต้นคริสต์มาส แล้วก็มีการ์ดการ์ดน่ารักมากเลยอะ ทุกคนเราก็เขียนการ์ดนี้ให้เขาเหมือนกัน คือแบบคือโชคดีมากที่ได้เจอเพื่อนสนิทที่นี่คือน่าจะเป็นถุงสุดท้ายแล้วอ่ะ อันนี้เป็น Secret Santa ที่เล่นกับเพื่อนที่บาสเป็นกระติกน้ำ Gatorade นะคะ แล้วก็เป็น นี่ เป็นแบบใส่กระติกน้ำแล้วพอเติมน้ำก็จะเป็นรสต่างๆ อะไรอย่างนี้ เย้ ก็น่าจะหมดแล้วกับของที่เราได้วันคริสต์มาสนะ อันนี้เป็น ที่ชั้นเครื่องประดับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูของชิ้นใหญ่ที่สุด เป็นเตาหมูกระทะแบบใหญ่เท่านี้อ่ะ โอเค นี่คือเตาหมูกระทะ ดูใหญ่มากเอาเทียบกับมือ ใหญ่มากแบบอ่ะ เท่านิ้วอ่ะ ใหญ่กว่าเตาปกติเยอะมากแล้วแบบ หนักมากอะทุกคนแล้วแบบมี อ่ะแบ่งน้ำซุปสองน้ำซุปจ้ะเป็นไงสุดปัง เพิ่งซื้อลูกชิ้น หมูชาบูจ้ะ มองไม่เห็นเลยอ่ะหมูชาบูคือหายากมากนะที่เนี่ยต้องไป Asian market มีลูกชิ้นสำหรับ steamboat โอ้โห เราเพิ่งซื้อมาพอดีอ่ะโค้ชแบบเหมือนรู้ว่าแต่เขาสั่งมาก่อนที่เราจะไปซื้ออีก เราเคยดูราคาใน Amazon มาแบบ150-200 ดอลก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะทุกคน นี่แบบ Amazing มากและดีใจมากที่ได้เพราะเราอะบ่นหลายรอบแล้วว่าไม่ใช่บ่นแล้วแบบพูดว่าเอออยากทำ hot pot อยากทำชาบูอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นี่ไม่มีอะไรขายอย่างนั้นเลย เนื้อชาบูก็ไม่มีเต้าหู้ก็ไม่มีลูกชิ้นปลาก็ไม่มีเขาไม่รู้จักลูกชิ้นปลาด้วยทุกคนเขาถามว่าแบบเออนี่คืออะไรแล้วก็บอกว่า fish ball เขาก็ถามว่าปลาอะไรหรอแล้วก็แบบ มันคือปลาอะไรนะแป้งหรือเปล่าแบบตอบไงดีอ่ะ <laughs> นั่นแหละ เออแล้วก็มีเรื่องตลกเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งก็คือแบบเราเอายาดมมาให้เพื่อนที่บาร์ใช่ไหมเพราะว่าวิ่งเยอะมากแล้วคือเหนื่อยทุกคนก็จะแบบ <sighs> หอมมากหลังวิ่งเพราะว่า sprint เยอะมากจริงๆ เราก็เลยเอายาดมให้เพื่อนคริสต์มาสด้วย แล้วแบบเขาตอนแรกเขาจะไปทาปากเป็นลิปมันแล้วก็แบบ no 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 stop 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 <laughs> แล้วเราก็บอกว่าเออมันเอาไว้ดมนะเป็น nasal inhaler เขาเอาทำอะไรรู้ไหมเขายัดเข้าไปทางอันในจมูกแล้วก็ no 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 stop แล้ว oh my god แบบ oh my god แล้วก็โชว์ให้ดูว่าดมอย่างนี้นะ หรือว่าแบบแปะแปะได้นะ อะไรอย่างนี้ก็น่ารักดีตลกดี
หนึ่ง สอง สามสามสี่สี่หกสองเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองแล้วก็ของขวัญที่ ยิ่งใหญ่อีกอันหนึงก็คือเขาซื้อบัตรไปดูบาส UNC กับ NC State ก็คือแบบเป็นสองมหาลัยที่เป็นคู่แข่งกันแล้วก็แบบจริงจังมาก เราอะชอบบาสน้องโอลิเวียชอบ UNC เขาก็เลยจองตั๋วไปดูบาสให้ เป็นของขวัญที่ 75 นะคะทุกคน
ก็สรุป คริสต์มาสปีนี้เราได้ของขวัญทั้งหมด 75 อย่าง โอ้โห ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดเนี้ยเอาจริงคือแบบ ช็อกมากก็เราก็ขอบคุณ host แล้วก็ขอบคุณโอลิเวียขอบคุณซานต้าขอบคุณทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วย
นี่ไปได้ไงก็ไม่รู้ คืออาริสันเพื่อน host ซื้อให้ เป็นของตกแต่งตอนเราไปกิน Cracker Barrel นะคะ เป็นร้านอาหาร ลืมอันนี้ได้ไงก็ไม่รู้ คือของลาร่าให้มา เป็นช็อกโกแลตมิลค์จากเยอรมัน คือแบบพ่อแม่เขาส่งมาให้จากเยอรมันเขาก็เลยเอามาให้ด้วย น่ารักมากเลยอะ
อ่ะ นี่จ้ะ ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะจ๊ะที่บอกว่าเยอะ คือเยอะจริงๆ โอ้โห